สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใครกันแน่เป็นกบฏ ไทกรซัดประยุทธ์ ด้านอดีตบิ๊กข่าวกรอง ถอดรหัสอักษรย่อ RT นายไทกร พลสุวรรณ อดีตแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ไทกร พลสุวรรณระบุว่า ใครกันแน่เป็นกบฏ ประยุทธ์จะเอาผิดเยาวชนปลดแอกในข้อหากบฏมาตรา 113 การกระทำกบฏ คือใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ แบ่งแยกหรือยึดอำนาจปกครอง ส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักร ต้องรับโทษ ประหาร หรือจำคุกตลอดชีวิต พฤติการที่กล่าวมาข้างต้น ประยุทธ์ทำมาแล้วทั้งสิ้น #ม็อบ9 ธันวา ด้านนายนันทิวัฒน์ สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความคิดเห็น กรณีเพจเฟซบุ๊กเยาวชนปลดแอก โพสต์ภาพโลโก้ พร้อมข้อความประกาศเปิดตัว RT Movement มีเนื้อหาดังนี้ RT คืออะไร วันดีคืนดี คนในขบวนม็อบไม่รักดี เรียกตัวเองว่า Free Youth ก็เริ่มเปลือยตัวตนออกมา เปลี่ยนจากการต่อสู้ของขบวนการนักศึกษา มาเป็นขบวนการผู้ใช้แรงงานที่ถูกกดขี่ แต่พอเห็นอักษรย่อ RT แถมบอกว่าจะ Restart Thailand มันแปลว่าอะไร จะให้ประเทศไทยไปเริ่มอะไรที่จุดไหน ประเทศเดินมาไกล และไกลมากแล้วด้วย จะให้ถอยหลังไปไหนอีกการต่อสู้ของชนชั้น โดยเฉพาะชนชั้นแรงงาน มันจบลงไปพร้อมกับการปฏิวัติของบอลเชวิก เมื่อตุลาคม 1917 และการปฏิวัติของชาวนาและแรงงาน โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน เมื่อตุลาคม 1949 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ก็ยุบตัวเองไปแล้ว ไม่มีพรรคองค์กรนำของผู้แรงงานหรือจะชวนแรงงานออกมาร่วมต่อสู้โค่นล้ม ใครจะนำ ผู้ใช้แรงงานนำหรือนักศึกษานำ ที่สำคัญโลโก้ RT มันช่างเหมือนกับโลโก้ของสถานีโทรทัศน์รัสเซียทูเดย์ RT ยังไงอย่างนั้นจริงๆ อย่าบอกนะว่า RT ของขบวนการม็อบไทยจะหันไปทางรัสเซีย ก็ไหนว่าจะเป็นเสรีประชาธิปไตย ไงกลับมาเป็นประชาธิปไตยแบบสังคมนิยมที่รวมศูนย์สั่งการโดยพรรคคอมมิวนิสต์ มันโอละพ่อจะยังไงดี อย่าบอกนะว่า RT ย่อมาจาก Republic of Thailand ติดคุกแน่นอน นี่มันผิดทั้งรัฐธรรมนูญ ผิดทั้งกฎหมายแผ่นดิน ถึงขั้นกบฏไหม ศาลต้องตัดสิน จบไม่สวย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ